สวัสดีตอนเย็นวันเสาร์ตอนนี้ประมาณ6 โมงกว่าแล้วนะคะ ได้ยินลูกหลานมากัน ตอนนี้อากาศค่อนข้างดี นานๆจะได้ออกมานั่งแบบนี้สักทีหนึ่งเนาะ
Kick this
วันนี้วันเสาร์ตอน
How you baby?
6:15ค่ะ
Oh, sorry. I couldn't get the last piece.
ไปรับเด็กมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ววุ่นวายวุ่นวายกันไม่มีโอกาส
Come here ครับ
ที่จะได้ทำกับข้าวทำอะไรให้ป้าก็ทำตอนเที่ยงนะ ก็มาทำกับข้าวแล้วเรียกหลานมากินกัน
Who's that?
แต่หลานคนโตมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ
Who's that?
Like that, so when it opened, I can put it in.
เบรนด้า say hi.
Hey baby.
เบรนด้าสวัสดีค่ะ
Bang. Okay.
The middle part.
You wanna drink it?
Here, right?
Yeah, like over the one part.
Yeah.
And then in there. I don't know. It would.
อธิบายเดวิดสวัสดีครับ
Figure this stuff.
What's that? Strawberry. Strawberry.
สองคนนี้เพิ่งมา
Strawberry. Strawberry.
พอมาทีย่าก็ดีใจเลย เต็มบ้าน
Go it up.
ไม่งั้นเหงานะอยู่กันเงียบๆ สนุกใหญ่
Dan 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 dan.
ตัวเล็ก
ยิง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 
กินเสร็จแล้วก็ล้าง ออกมาข้างนอกวันนี้อากาศค่อนข้างดีค่ะ ค่อยยังชั่วหน่อยเนาะ 28 องศาอารมณ์แรงพัดมือ 28 องศาค่ะ นั่งสบายเลยลุงอุ้ยลมเย็นสบายอ่ะ ชอบมากเลย
ป้าดำเองอ่ะป้าดำไปเอาไอ้สีข้างนู้นเนี่ย
แจ๋วไหมตรงนี้ที่ลุงเขาทาให้เห็นไหมดูดีขึ้นมาเยอะเลย ตอนแรกๆไม่ได้เรื่อง ตรงนี้ที่รอยแตกนี่อยากจะเปลี่ยนยังไม่ได้เปลี่ยนยังไม่ได้เลิกต้องไปหาซื้อมาแล้วก็มาใส่กันเองค่ะ ยังมีของที่จะต้องทำเล่นกันอีกเยอะเนาะสองปู่ย่า ลุงต้องบอกว่าโอ้ยกลุ้มใจเลยนะป้าอยู่บ้านแล้วงานเยอะ จริงปะไม่เหรอ <laughs> มานี่ลูกมาข้างนอกมาข้างนอกเร็วข้างนอกสบายลูกมาเร็วมาเร็ว
Hi Juju. Hi you
สบายอ่ะเห็นไหม
Hi you baby. I smell your butt.
จ้าเอ๋
I smell your butt. I smell your butt.
จ้าเอ๋
I smell your butt.
เจ้าตัวเล็กติดพี่คนโตเลยจ้าเอ๋ไงครับ
You okay?
Okay. It was my bad.
ออกกินเลย
That's down in the upper arm. The bone connected.
The muscles and tendons, you know the tendons.
ปอกยากมากเลยลูกโต
So muscle to nervous tissue or muscle
เคี้ยวๆเอาให้หมด
Go down a little bit.
Go. Bones are cartilages and this probably.
โอเคหั่นได้ ลูกใหญ่มากต้องหั่นแบบนี้
Yeah. <laughs> Is that an answer? <laughs> Probably.
What is true of all organs
ลูกใหญ่มาก
Two or more tissue types produce red and white blood cells and substances composed of one
What is true of all organs? Okay, well, we know that all organs are made of tissues.
Biceps and triceps.
Yes.
I never got that question.
For sure. Destroy the substance before it enters the body.
เปรี้ยวนิด หน่อย
Trap the substance in the body. I can be strawberry.
โอเคโอเค
Someone is at
หั่นเสร็จเรียบร้อย
all six
เสร็จละมะม่วงน้ำปลาหวานป้า กุ้งมีนิดเดียวนะคะ ก็เลยทำได้แค่นี้ ก็กินกันไปแค่นี้แล้วกัน ดูหลานชายกินเม็ดมะม่วง <laughs>
This paragraph is double spaced.
Why is this so vague?
I know, super vague. Okay, organization.
Spicy.
Important details are included.
Spicy.
I suppose it would
อ้ำอ้ำลูก Spicy, be careful.
Boom.
Wait. Oh my goodness.
<laughs> She got me.
ตั้งเนี่ยไว้สำหรับต่อยมวย
Can't catch me slipping. Well, actually, you can't catch me slipping.
สนุกกันใหญ่เลยอ่ะบ้านย่าเล็กนะ แต่ว่าเด็กเขาก็ชอบเล่นกัน หลานสาวอายุ 14 หลานชายอายุ 18 ค่ะ เราไม่มีอะไรเนอะ <laughs> ก็เนี่ยให้เขาต่อยให้เขาเล่นกันค่ะ ให้เขาสนุกกันปล่อยเข้าไป <laughs> โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะอาบน้ำนอนกันแล้วนะคะ ตอนนี้10:20แล้ว หลานยังเต้นรำกันอยู่เลยเข้ามาคำเสีย bye bye โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ bye bye.